สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นงานมีดเหล็กแหนบนะคะ พี่พี่จ๋า เป็นงานด้าม full tang นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสามเล่มนะคะ พี่ๆ ก็มาเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะนี่ เป็นงานเหล็กแหนบนะคะ กว้างอยู่ที่สองนิ้วนะพี่พี่จ๋ายาวแปดนิ้วนะคะ สันเล่มนี้จะอยู่ที่สี่มิลนะคะ เล่มนี้สันสี่มิลนะคะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะครับ สันบางๆนะครับ เล่มนี้ ต่อไปนะคะ เล่มที่สอง อันนี้ให้ดูด้ามใกล้ๆก่อน กว้างสองครับ ยาวเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ สันหนาอยู่ที่ห้ามิลนะเล่มนี้ เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะ เล่มนี้ก็เทสคมไปก่อนแล้วนะคะ เจ็ดร้อยจะมีด้วยกันทั้งสองเล่มนะคะ พี่ๆจ๋านี่ให้ดูด้าม ต่อไปค่ะเล่มที่สาม เล่มนี้สันหนาเลยนะพี่ๆจ๋าแล้วก็หนักด้วยนะคะ กว้างสองนิ้วค่ะ ยาวแปดนิ้วนะคะ สันก็อยู่ที่หกมิลนะ สันหกมิลนะคะ เล่มนี้ แปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งค่ะ อันนี้ผ่านเดี๋ยวเทสไม้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเทสกระดาษก่อน อุ้ยคมหวานมาก นะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง ห้า แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดตามใน Facebook นะคะ พี่พี่จ๋ามีดอาจารย์ปู่นะคะ กดติดตามแล้วก็ทักแชท ได้เลยค่ะพี่พี่ค่ะ เดี๋ยวน้องเทสคมไม้ให้ดูนะคะ หนึ่งนะคะ